ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานทวีทรัพย์บาดาลเช่นเคยครับผม อ่า วันนี้เราก็ได้มีโอกาส เข้ามาทำการเจาะบ่อบาดาลให้กับประปาหมู่บ้านครับ น้ำไม่พอใช้ ทีมงานเราก็ เข้ามาจัดการให้ด่วนเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการ เดินหาตาน้ำครับผม เดี๋ยวสำรวจสำรวจหาตาน้ำสำรวจหาชั้นน้ำครับ ก่อนอื่นเลยเราเดิน ด้วยเหล็กดาวซิ่งก่อนครับ ว่าจุดไหนมีน้ำ อ่าถ้าดาวซิ่งเจอน้ำปุ๊บ เราก็จะใช้ไอตัวเครื่องนี้ครับเครื่องสแกน ว่าชั้นน้ำมันอยู่กี่เมตร แต่ตอนตอนนี้เราเดินดาวซิ่งก่อนครับผม จุดนี้สองบ่อแล้วครับไม่ได้น้ำ แต่ทีมงานเราจัดให้สวยๆเลยครับ ประปาหมู่บ้านตอนนี้เดือดร้อนน้ำกันทั้งหมู่บ้านครับ ไม่มีน้ำอาบ ตอนนี้เราได้จุดแล้วครับเดี๋ยวเราจะ สแกนด้วย เครื่อง ครับจุดนี้เราจะเอา เครื่องสแกนหาอีกทีหนึ่งว่าจะ มีระดับน้ำอยู่ที่กี่เมตร ครับตอนนี้เราก็ได้จุดที่เราต้องการแล้วเดี๋ยว เอาเครื่องสแกน ค่าความชื้นหาอีกทีหนึ่งครับผม ว่าเราจะอยู่เจอน้ำอยู่ที่ชั้นน้ำกี่เมตร ตัวนี้ก็ค่อนข้างชัวร์ครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ช่วยได้เยอะ ในการเจาะเราจะได้ไม่พลาดครับผม บางคนบอก ไอ้เครื่องวัดมันไม่ชัวร์ แต่ผมมองมองว่ามันอยู่ที่การวัดการอ่านค่าครับผม การอ่านค่าของแต่ละคน สำหรับส่วนตัวของผมผมก็บอกว่าแม่นครับผม เดี๋ยวเราหาจุดเจาะเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการเจาะครับ อ่าก็เริ่มทำการ เจาะแล้วครับผม ตอนนี้เปิดหน้าดินครับ เพื่อวางท่อคุม ตอนนี้ทางทีมงานเราก็ เจาะเจอน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วครับ เจอชั้นน้ำอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เมตรครับผม